ติวสอบไปด้วยกัน กับอวสานกพ
สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การติวสอบในหัวข้อพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในกฎหมายสำคัญที่มักปรากฏอยู่ในข้อสอบเข้ารับราชการ โดยเฉพาะในสายงานบริหารทั่วไป นิติกร หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่สารสนเทศ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า ข้อมูลข่าวสารของราชการคืออะไร ทำไมประชาชนจึงควรเข้าถึงได้ แล้วเจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่อะไร และมีข้อยกเว้นอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติม โดยเนื้อหาทั้งหมดผู้จัดทำสรุปโดยย่อจากฉบับเต็มให้กระชับเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อยมีเวลาติวไม่มาก หากต้องการรายละเอียดที่มากขึ้นแนะนำให้อ่านพระราชบัญญัติฉบับเต็มควบคู่ไปด้วยนะครับ กฎหมายฉบับนี้มีขึ้นเพราะภาครัฐต้องการเปลี่ยนแนวคิดเดิมที่เคยถือว่าข้อมูลของราชการเป็นเรื่องลับมาเป็นแนวคิดใหม่ที่ว่าข้อมูลของรัฐเป็นของประชาชน ดังนั้นพรบฉบับนี้จึงมีจุดมุ่งหมายหลักสามประการครับ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความโปร่งใสในการทำงานของหน่วยงานรัฐ กล่าวคือหน่วยงานของรัฐต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจการใช้เงิน และการให้บริการต่อประชาชนอย่างชัดเจนตรวจสอบได้ สอง เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของราชการ หมายความว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่ารัฐทำอะไรใช้งบประมาณเท่าไรมีสัญญาอะไรกับใคร และยังสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วย สาม เพื่อส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน และการตรวจสอบภาครัฐ เมื่อประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ก็สามารถช่วยกันตรวจสอบแสดงความเห็น หรือเสนอแนะแก่รัฐได้เป็นการสร้างธรรมาภิบาล หรือการบริหารที่ดี สรุปง่ายๆครับ กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อปิดบังแต่มีไว้เพื่อเปิดเผย และเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการสร้างภาครัฐที่โปร่งใส และสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ วัตถุประสงค์ของกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลของหน่วยงานรัฐได้ เพิ่มความโปร่งใสตรวจสอบได้ส่งเสริมประชาธิปไตย เป้าหมายของกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลของรัฐได้อย่างเสรีโปร่งใสและตรวจสอบได้ ส่งเสริมประชาธิปไตย สร้างความโปร่งใสในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ ให้ประชาชนรู้สิทธิ์ของตนเอง นิยามสำคัญมาตรา สี่ ข้อมูลข่าวสาร หมายถึงข้อมูลที่สื่อความหมายให้รู้เรื่องไม่จำกัดรูปแบบเช่นเอกสารรูปภาพเสียง และอื่นๆ ข้อมูลข่าวสารของราชการหมายถึงข้อมูลที่อยู่ในความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานรัฐ ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลหมายถึงข้อมูลเฉพาะตัวเช่นประวัติสุขภาพการเงินอาชญากรรม และอื่นๆ ประเภทของข้อมูลที่ต้องเปิดเผย หมวด หนึ่ง มาตรา เจ็ด คือข้อมูลที่ต้องพิมพ์เผยแพร่เช่นโครงสร้างองค์กรอำนาจหน้าที่กฎหมายระเบียบ มาตรา เก้า คือข้อมูลที่ต้องจัดให้ประชาชนตรวจดูได้เช่นนโยบายแผนงานสัญญารัฐกับเอกชน และอื่นๆ และมาตรา สิบเอ็ด คือประชาชนมีสิทธิ์ขอข้อมูลอื่นเพิ่มเติม โดยหน่วยงานต้องจัดให้ในเวลาที่เหมาะสม ถ้าเรามองว่ารัฐคือผู้ใช้เงินภาษีของประชาชน ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ประชาชนควรจะรู้ว่า รัฐมีโครงสร้างอย่างไร มีอำนาจอะไร กำลังทำอะไร และมีกฎระเบียบแบบไหน นี่แหละครับคือหัวใจของมาตรา เจ็ด ที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องเปิดเผยข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญ โดยไม่ต้องรอให้ใครร้องขอ พูดง่ายๆก็คือเป็นข้อมูลที่รัฐต้องเปิดเผยเชิงรุก เพื่อให้ประชาชนสามารถรับรู้และตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้น โดยข้อมูลที่รัฐต้องเปิดเผยอย่างน้อยต้องเปิดเผยดังนี้ โครงสร้างองค์กร อำนาจหน้าที่ นโยบายระเบียบที่มีผลต่อประชาชน หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้ารัฐไม่โพสต์ข้อมูลอะไรไว้ประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์รู้ แต่ในความจริงแล้ว กฎหมายบังคับให้รัฐต้องจัดเตรียมข้อมูลบางประเภทไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจสอบได้เองเลย โดยไม่ต้องยื่นหนังสือไม่ต้องขออนุญาต และนั่นก็คือเจตนารมณ์ของมาตรา เก้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหมวดสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนตรวจสอบรัฐได้อย่างแท้จริง มาตรา เก้า กำหนดว่าหน่วยงานของรัฐต้องจัดข้อมูลบางประเภทไว้ให้ประชาชนเข้าดูด้วยตัวเอง เช่น แผนงาน งบประมาณ ผลการพิจารณา สัญญาที่หน่วยงานทำกับเอกชน และรวมถึงคู่มือปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แม้กฎหมายฉบับนี้จะส่งเสริมให้รัฐเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนตรวจสอบได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ข้อมูลทุกอย่างที่เปิดเผยได้นะครับ เพราะข้อมูลบางประเภทนั้น อาจจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ อาจจะล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หรืออาจทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่น ดังนั้นกฎหมายจึงได้กำหนดไว้ในหมวดที่สองนี้ว่า ข้อมูลแบบไหนบ้างที่รัฐมีสิทธิ์ไม่เปิดเผย หรือห้ามเปิดเผยโดยเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น มาตรา สิบสี่ ข้อมูลที่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มาตรา สิบห้า ข้อมูลที่กระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศสิทธิส่วนบุคคล หรือมีข้อจำกัดอื่นเช่นข้อมูลทางการแพทย์ หรือข้อมูลที่ผู้ให้ไม่ประสงค์เปิดเผย ทุกวันนี้ข้อมูลส่วนตัวของเราถูกบันทึกไว้ในระบบราชการจำนวนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ประวัติสุขภาพ หรือแม้แต่ประวัติอาชญากรรม และแน่นอนว่า ถ้าข้อมูลเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือคนที่ไม่หวังดีก็อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ทันที ดังนั้นกฎหมายจึงให้ความสำคัญกับข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลไว้ในหมวดที่ สาม โดยกำหนดสิทธิของประชาชนและหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไว้อย่างชัดเจน หัวข้อนี้เราจะได้เรียนรู้ว่า ข้อมูลแบบไหนจัดว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล หน่วยงานรัฐต้องปฏิบัติต่อข้อมูลเหล่านี้อย่างไร และในฐานะเจ้าของข้อมูลเรามีสิทธิ์อะไรบ้างเช่นการขอดูการขอแก้ไข หรือแม้แต่การไม่ยินยอมให้เปิดเผย เพราะการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ใช่แค่เรื่องของความเป็นส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรได้รับครับโดยมาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา ยี่สิบห้า จะสรุปได้ว่าบุคคลมีสิทธิตรวจสอบแก้ไข หรือลบข้อมูลของตนเองได้ ห้ามเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล โดยไม่มีความยินยอมเว้น แต่มีเหตุจำเป็นเช่นป้องกันอันตรายใช้เพื่อสถิติ เราเคยสงสัยไหมครับว่า ข้อมูลราชการเก่าๆที่ผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือแม้แต่ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้ว หายไปไหน คำตอบคือ ข้อมูลเหล่านี้จำนวนมากไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ในหน่วยงานอีกต่อไป แต่ในอีกมุมหนึ่งมันกลับกลายเป็นหลักฐานชั้นดีทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ายิ่งกับสังคมและคนรุ่นหลัง กฎหมายจึงมีการกำหนดไว้ในหมวดที่ สี่ ของพรบนี้ว่าเมื่อข้อมูลข่าวสารบางประเภทหมดอายุหรือหมดความจำเป็นในการใช้ราชการแล้ว หน่วยงานของรัฐต้องส่งมอบข้อมูลเหล่านั้นให้กับหอจดหมายเหตุแห่งชาติโดยในหัวข้อเอกสารประวัติศาสตร์ หมวด สี่ จะสรุปได้ว่า ข้อมูลที่ไม่จำเป็นต้องเก็บหรือมีอายุครบกำหนด เช่น ยี่สิบ ปีหรือ เจ็ดสิบห้า ปี ต้องส่งต่อให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติเพื่อคัดเลือกไว้ให้ประชาชนศึกษา แม้กฎหมายจะเขียนไว้ชัดเจนว่าหน่วยงานของรัฐต้องเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง แต่ในทางปฏิบัติ ก็มีหลายกรณีที่ยังมีข้อสงสัย มีข้อโต้แย้ง หรือมีปัญหาในการตีความว่า ข้อมูลนั้นควรเปิดหรือไม่ควรเปิด เพราะฉะนั้นเพื่อให้การดำเนินงานตามพรบฉบับนี้มีประสิทธิภาพจริง จึงจำเป็นต้องมีคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการทำหน้าที่เป็นกลไกกลาง ที่จะช่วยควบคุมกำกับ และให้คำแนะนำกับหน่วยงานรัฐต่างๆ คณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้มีหน้าที่เพียงนั่งประชุมนะครับ แต่ยังต้องคอยรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ตรวจสอบกรณีที่หน่วยงานรัฐไม่เปิดเผยข้อมูล และเสนอแนะแนวทางการเปิดเผยข้อมูลให้สอดคล้องกับกฎหมาย เรียกได้ว่าเป็นตัวกลางที่ช่วยคุ้มครองสิทธิของประชาชน และทำให้พรบนี้ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือบนกระดาษ แต่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน กฎหมายฉบับนี้จะใช้ได้จริงหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ตัวบทกฎหมายอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่ว่า มีใครคอยดูแลให้หน่วยงานของรัฐทำตามหรือเปล่า และถ้าประชาชนร้องเรียนเรื่องข้อมูล แล้วใครจะเป็นคนช่วยตัดสินว่าใครถูกใครผิด คำตอบก็คือต้องมีคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ ซึ่งกฎหมายได้ตั้งขึ้นโดยเฉพาะในหมวดที่ ห้า โดยหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้คืออะไร ให้คำแนะนำแก่หน่วยงานต่างๆว่าข้อมูลแบบนี้ควรเปิดไหม ตรวจสอบว่าแต่ละหน่วยงานปฏิบัติตามกฎหมายดีแค่ไหน รับฟังเรื่องร้องเรียนจากประชาชน และเสนอแนะแนวนโยบายต่อรัฐบาลเพื่อปรับปรุงการเปิดเผยข้อมูลให้ดีขึ้น จะเห็นว่าคณะกรรมการนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อควบคุมแต่มีไว้เพื่อช่วยให้การเปิดเผยข้อมูลเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายจริงๆ แล้วใครอยู่ในคณะกรรมการนี้บ้าง ประธานก็คือนายกรัฐมนตรีหรือผู้ที่นายกมอบหมายมา ส่วนกรรมการคนอื่นๆก็เป็นตัวแทนจากหน่วยงานสำคัญ เช่น ปลัดสำนักนายก เลขาธิการก พ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ และยังมีผู้ทรงคุณวุฒิที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีอีกสี่คนด้วย ประชาชนร้องเรียนได้ไหม ได้แน่นอนครับ ถ้าเราขอข้อมูลจากหน่วยงานรัฐแล้วเขาบอกว่าไม่มีข้อมูลหรือไม่ให้แบบไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน เรามีสิทธิ์ร้องเรียนต่อคณะกรรมการชุดนี้ เพื่อให้เขาตรวจสอบและเรียกเอกสารมาดูได้เลย สรุปได้ว่า คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการคือผู้รักษาเกมแห่งความโปร่งใส เป็นผู้ช่วยประชาชนและเป็นผู้คอยกระตุกหน่วยงานรัฐให้ทำหน้าที่ตามกฎหมาย ถ้าไม่มีคณะกรรมการชุดนี้กฎหมายฉบับนี้ก็อาจใช้ได้ไม่เต็มที่ครับ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เนื้อหาว่าดีแค่ไหนนะครับ แต่อยู่ที่ว่า ถ้ามีคนฝ่าฝืนแล้วจะมีผลอย่างไร เพราะถ้าไม่มีโทษกำกับไว้เลยต่อให้เขียนไว้ดีแค่ไหนคนก็อาจไม่ปฏิบัติตาม และนั่นคือที่มาของหมวด เจ็ด ของพรบฉบับนี้ ซึ่งเป็นหมวดที่พูดถึงบทลงโทษสำหรับเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย โดยหมวดนี้จะแสดงบทลงโทษไว้ดังนี้ ผู้ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ผู้ฝ่าฝืนข้อจำกัดในการใช้ข้อมูลอาจถูกจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ภาพรวมของกฎหมายนี้สรุปได้ว่า เป็นกฎหมายที่ให้สิทธิประชาชนในการรับรู้ข้อมูลของภาครัฐ กำหนดหน้าที่หน่วยงานรัฐให้เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และมีบทลงโทษหากฝ่าฝืน มีกลไกอุทธรณ์และคณะกรรมการที่ดูแลให้กฎหมายนี้มีผลในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือสิทธิ์ของเราทุกคน สิทธิ์ที่จะรู้ว่าใครใช้งบประมาณของเราไปทำอะไร สิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐได้ และเป็นก้าวแรกของการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ ขอให้ทุกคนจำไว้นะครับว่า ข้อมูลของรัฐเท่ากับข้อมูลของประชาชน และพรบฉบับนี้คือเครื่องมือของเราที่จะช่วยให้สังคมไทยเปิดเผยโปร่งใส และน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ แบบทดสอบ พรบข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อ หนึ่ง จุดมุ่งหมายสำคัญของพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือข้อใด ก เพื่อเก็บรักษาความลับของหน่วยงานรัฐ ขอเพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลของราชการ คเพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจมากขึ้น งเพื่อควบคุมข้อมูลของเอกชน ข้อ สอง ข้อมูลข่าวสารของราชการหมายถึงข้อใด กข้อมูลที่ราชการนำมาใช้ภายในเท่านั้น ขอข้อมูลที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานรัฐ คข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน งข้อมูลที่เผยแพร่ในเว็บไซต์เท่านั้น เฉลยแบบทดสอบ ข้อที่ หนึ่ง จุดมุ่งหมายสำคัญของพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือข้อใด เฉลยขอเพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลของราชการ ข้อที่ สอง ข้อมูลข่าวสารของราชการหมายถึงข้อใด เฉลยขอข้อมูลที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานรัฐ จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ